ปืนนะ อันนี้บาเลต้า 92 นะคะ เวลาที่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะล็อกค่ะ มันไม่ดีด กลับไปด้านโน้น ก็เลยทำให้ยิงไม่ได้เลยไม่รู้จักวิธีแก้ รบกวนสอบถามด้วยนะคะ แนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขออนุญาตตอบคำถามพี่คนนี้นะครับ เรื่องการ ที่สไลด์ค้างนะครับไม่ดันไปข้างหน้านะครับ ก็ ขออนุญาตตอบเลยแล้วกันนะครับว่า ปืนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับจับถือตัวปืนเนี่ย เราจะต้องมั่นใจว่าปืนนั้นปลอดภัยนะครับอันดับแรกนิ้ว นี่เลย ออกนอกกรงไกนะครับจากนั้นแนวปืนนะครับต้องหันไปในทางที่ปลอดภัยนะครับไม่ใช่หันเข้าตากล้องนะครับถ้ารอบๆคิดว่าหรือว่าเราไม่แน่ใจว่ามีตัวคนอยู่นะครับให้หันปืนลงข้างล่างนะครับแล้วก็ ต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปลดแมกกาซีนนะครับไม่มีกระสุน จากนั้นอาจจะค้างสไลด์ดูก่อนก็ได้โดยใช้ตัวคันค้างสไลด์แล้วก็เอานิ้วแหย่ดูนะครับ คราวนี้สาเหตุที่สไลด์มันค้างนะครับ ขออนุญาตเคลียร์นะครับ สาเหตุที่สไลด์มันค้างนะครับเพราะว่าเจ้าตัวคันค้างสไลด์เนี่ยมันทำงานเอง นะครับทำงานยังไง กรณีที่ เราต้องการที่จะค้างสไลด์นะครับ เราสไลด์ปืนมันดันมาข้างหลังสุดแบบนี้ แล้วคันค้างสไลด์มันทำงานนะครับ คันค้างสไลด์ทำงานแบบนี้ ทำให้เกิดการค้างสไลด์นะครับ กรณีที่คุณพี่นะครับใส่แมกกาซีนเข้าไป นะครับ แล้วเกิดการ ดึงคันรั้งนะครับปุ๊บ ปืนทุกกระบอกที่เป็นปืนแบบสไลด์แบบนี้นะครับ มันจะต้องค้างสไลด์แบบนี้ถูกต้องแล้วครับปืนไม่ได้พังหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นนะครับ ปืนบาเรตต้าของคุณพี่ ปกตินะครับถ้าคุณพี่ต้องการที่อยากจะให้สไลด์มันดันกลับไปสุดคุณพี่แค่ทำการ ปลดแมกกาซีนออกครับ แล้วก็ทำการปลดคันค้างสไลด์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือดึงอีกครั้งหนึ่งนะครับดึงอีกครั้งหนึ่ง คันค้างสไลด์ตัวนี้มันก็จะหล่นลงไปแล้วก็ปล่อย แล้วก็เคลียร์ปืนเหมือนเดิมครับทิศทางที่ผมหันไปนี้ ไม่มีคนอยู่นะครับ คราวนี้ ทำไมมันถึงเกิดแบบนี้ขึ้นล่ะ ทำไมสไลด์มันถึงต้องค้างในขณะที่แมกกาซีนอยู่แบบนี้ล่ะ กรณีที่มันค้างนะครับตรงนี้แมกกาซีนเขาจะมีตัวที่ดัน ดัน คันค้างสไลด์ตรงนี้นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ ทราบว่าในตัวปืนไม่มีกระสุนเหลือแล้ว หรือลูกหมด หรือกระสุนหมดนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เรายิงไปนัดสุดท้ายนะครับ แล้วสไลด์มันค้างแบบเนี้ยนะครับ มันจะบ่งบอกได้เลยทันทีว่าต้องเปลี่ยนแมกกาซีนแล้ว หรือว่าลูกหมดแล้วนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เอาไว้โชว์ไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ในการใช้ บรรจุกระสุนครั้งต่อไปนะครับ ถ้า สไลด์มันค้างแบบเนี้ยนั่นคือปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าท่านยิงหมดทุกนัดแล้ว สไลด์ไม่ค้าง อันนี้ก็อาจจะเกิดจากเหตุผลประการอื่น เช่น ดินปืนไม่สามารถมีแรงขับให้สไลด์ถอยหลังสุดเข้ามาสุดได้นะครับ ก็ต้องดู อีกอันหนึ่งก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงที่มันดันก็คือตรงนี้แหละครับ ตรงที่มันติดอยู่กับแมกกาซีนตรงนี้นะครับ เมื่อกระสุนหมดนะครับ สไลด์มันจะค้างแบบนี้เป็นเรื่องปกติครับผม คราวนี้มาดูในกรณีที่มีกระสุนล่ะ ผมขออนุญาตใช้ ลูกดัมมี่นะครับ ในการสาธิตให้คุณพี่ดูนะครับผม ผมจะใส่ลูกดัมมี่เข้าไปนะครับ เมื่อเราใส่กระสุนลงไปแล้วตัวดันตัวค้างสไลด์ตัวนี้มันก็จะ ถูกกระสุนดันลงไปนะครับ เมื่อใส่กระสุนบรรจุกระสุนเข้าไปปุ๊บ โอเค สไลด์กลับปกตินะครับนัดต่อไปครับ นัดต่อไปก็ เข้าปกตินะครับ พอหมดนัดสุดท้าย เห็นไหมครับ สไลด์มันค้างแบบนี้นะครับ ก็คือแก้ปัญหาง่ายๆครับ ถ้าอยากจะปลดคันค้างสไลด์ก็ปลดแมกกาซีนก่อนครับผม แล้วก็ค่อยปล่อยสไลด์แบบนี้ แล้วก็เคลียร์ปืนนะครับ อาจจะดึงสไลด์3ครั้ง แล้วก็ลั่นไกนะครับผม อันดับแรกนะครับที่ผมบอกนะครับ นิ้วห้ามเข้ากรงไก ปากกระบอกปืนห้ามหันเข้าไปหาคนนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะยิงคนนั้น เราก็ไม่ต้องหันปากกระบอกไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไป ผมเชื่อว่าคนที่มีปืนหลายๆท่านนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการอบรมนะครับ ก็ ดำเนินการหาที่เข้าไปอบรมซะนะครับ จะได้มีคนพูดกรอกหูในทุกๆวันทุกวัน ทุกๆชั่วโมงนะครับ เวลาเราเอานิ้วเข้ากรงไกเนี่ยก็จะมีคน อาจจะมีการตีไม้ตีมือหน่อยนะครับ หรือว่า เกิดเหตุติดขัดอะไรเราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ มีใบรับรองให้นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัย การรักษาแนวปืนนะครับ เข้าไปในสนาม หรือถ้าเราไม่มีสนามหรือมีแนวป่าเราก็หันลงข้างล่างนะครับ ไม่หันขึ้นฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าปืนลั่นขึ้นฟ้าแล้วเนี่ยอาจจะไปตกใส่หลังคาบ้านคนอื่น ไม่ปลอดภัยได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ขออนุญาตตอบให้เลยนะครับ เผื่อว่าคุณพี่ท่านนี้จะเข้ามาเห็นคลิปของผมนะครับ ขออนุญาตไม่โชว์หน้าแล้วก็ไม่โชว์ โลโก้อะไรที่มันขึ้นตรงนี้นะครับ เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับท่าน อื่นๆด้วยนะครับผมเองไม่ใช่คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการยิงปืน แต่ว่าเรื่อง ประมาณนี้ผมน่าจะ แนะนำท่านได้นะครับ ในหลายๆท่านที่เข้ามาดูคลิปผมที่มีโอกาสมีสิทธิ์ได้ซื้อปืน ไม่ว่าจะเป็นปืนสวัสดิการหรือว่าปืนภาคประชาชน ระบบความปลอดภัยเหมือนกันนะครับ ลักษณะการทำงานของปืนทุกกระบอกเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ Channel จันเดียขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มารีวิวสั้นๆครับผม ขอบคุณครับ